รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกๆคนครับเช่นเคยครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินนะครับแล้วก็ช่อง line thai roaming แห่งนี้นะครับอันนี้ก็เทปนี้เรียกว่าคลิปนี้ก็ต้องถือว่าเป็นคลิปเริ่มต้นศักราช 2564 นะครับจากปลายปีที่แล้ว 2563 มาเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับก็ เว้นระยะห่างมานานพอสมควร <laughs> ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับยังอยู่เช่นเดิมครับเพราะว่าโควิด -19 หรือว่าโควิด -19 มันระบาดระลอกใหม่นี้ก็ทำให้การทำงานหรือว่าการไปในสถานที่แต่ละสถานที่มันค่อนข้างจะติดขัดนะครับแล้วก็ไม่สะดวกเท่าไหร่เลยนะครับก็เลยขาดการทำคลิปไปนะครับยังไงก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนกับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของต้นปี 2564 ด้วยนะครับไงก็ให้มีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ให้สมดังคิดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมเก็บตกจากที่เคยสถานที่ที่หนึ่งนะครับที่เคยไปมาแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว เป็นสถานที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักและได้ไปเที่ยวกันได้ไปชมกันนะไปศึกษาเรื่องราวของสถานที่นี้นะครับสถานที่ที่พูดถึงนี้นะครับอยู่ที่วัดเทพธิดารามราชวรวิหารนะครับหลังวัดโลหะปราสาทหรือว่าวัดราชนัดดานั่นเองนะครับเป็นวัดเทพธิดารามนี้ก็เป็นวัดที่รัชกาลที่ 3 ท่านสร้างให้กับลูกสาวของท่านนะครับถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือพ่อสร้างให้กับลูกนะครับ แต่ส่วนหนึ่งในวัดของในที่วัดเทพธิดารามนะครับมีสถานที่แห่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เข้าไปชมกันนั่นคือพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับทุกคนที่เป็นคนไทยหรือว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินชื่อของสุนทรภู่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านเป็นกวีเอกของประเทศไทยนะครับเป็นกวีที่เป็นนักแต่งกลอนนะครับที่มันจะมีทั้งกลอน8กลอน4กลอนสุรางคนางกาบสุรางคนางอะไรประเภทนี้นะครับโคลงฉันท์กาพย์กลอนทั้งหลายเนี่ย สุนทรภู่ท่านจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นนักแต่งกลอนแต่งบทกวีได้ ดีทีเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่จะมีชื่อเสียงเฉพาะในไทยนะครับในระดับโลกก็ยกย่องให้ท่านเป็น กวีเอกของโลกเช่นเดียวกับเชคสเปียร์ที่เป็นของทางฝั่งยุโรปเขานะครับที่เป็นนักกวีนะครับโดยองค์การยูเนสโกนะครับที่ได้ยกย่องให้ท่านเป็นกวีเอกของโลกด้วยเช่นกันนะครับ สุนทรภู่ท่านเป็น บุคคลที่อยู่ในยุคของรัชกาลที่ 3 แล้วก็มาต่อเนื่องมารัชกาลที่ 4 นะครับ ก็ได้สร้างผลงานเยอะแยะมากมายยังไงก็ลองสืบค้นดูนะครับว่า สุนทรภู่ท่านมีผลงานอะไรบ้างนะครับมีนิราศโคลงฉันท์กาพย์กลอนเยอะแยะนะครับ สถานที่นี้ที่บอกว่าอยากให้ทุกคนไปชมเป็นพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับอยู่ ใน บริเวณของวัดเทพธิดารามนั่นเองนะครับเป็นสถานที่ ที่สุนทรภู่ท่านเคยอยู่ที่นี่นะครับมาจำวัดอยู่ที่นี่ตอนสมัยที่ท่านบวชเป็นพระอยู่นะครับก็จำวัดอยู่หลายปีเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อนที่จะสึกออกมาแล้วก็กลับเข้ารับราชการแล้วก็เสียชีวิต ไปในที่สุดนะครับก็ได้อยู่ที่นี่นานจนทางวัดเนี่ยก็เก็บสิ่งของแล้วก็ ของในกุฏิต่างๆอะไรเนี่ยก็ยังเก็บเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ให้ จัดมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่ให้คนเข้ามาชมกันเพื่อจะได้ศึกษาชีวิตความเป็นมาประวัติเป็นอะไรแล้วก็มี ผลงานอะไรบ้างเมื่ออยู่ที่วัดนี้ท่านได้แต่งอะไรบ้างแล้วก็มีประวัติโดยรวมอะไรบ้างเป็นการศึกษาเบื้องต้นของชีวิตของท่านสุนทรภู่นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะ ตามรอยสุนทรภู่ไปอีกก็ค่อยไปสืบค้นอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ไปชมพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่กับผมนายอ้อนหัวใจดินและ line thai roaming กันได้เลยครับไปครับ ตามผมมาครับทุกๆคน เมื่อเรามาที่วัดเทพธิดารามวรวิหาร เราก็เดินมาด้านหลังก็จะพบกับพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ที่พูดถึงกันนี่แหละครับ สุนทรภู่ท่านเป็นกวีเอกของไทยในสมัยรัชกาลที่ 3 ต่อเนื่องไปถึงรัชกาลที่ 4 ก่อนถึงแก่อนิจกรรมเมื่อพุทธศักราช 2398 และ 131 ปีต่อมา ท่านก็ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมนะครับเมื่อพุทธศักราช 2529 โดยองค์การยูเนสโก ก็ถือเป็นหนึ่งในกวีเอกของโลกและมหากวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่บทกลอนของท่านยังทรงอิทธิพลต่อคนไทยมาจนถึงยุคปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เป็นสถานที่ที่ทางวัดเทพธิดารามจัดทำขึ้น เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของท่าน เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์มีชีวิตก็ย่อมได้ครับ พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เดิมก็คือ กลุ่มเรือนกุฏิที่เมื่อท่านสุนทรภู่เมื่อครั้งบวชเป็นพระภิกษุได้อยู่จำพรรษานะครับ และเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 กรมศิลปากรก็ได้จัดทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ในวันคล้ายวันเกิดของท่านสุนทรภู่นั่นเอง ที่นี่ยังคงมีกุฏิสุนทรภู่ที่ยังเก็บรักษาข้าวของเครื่องใช้ของท่านเมื่อยังบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ให้ชมครับ พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่แบ่งออกเป็น 4 โซนด้วยกันครับ โซนแรกคือมหากวีสามัญชน เป็นจุดต้อนรับจุดแรกที่เราเข้าไปก็จะเจอก่อน จุดนี้เราจะได้ชมวิดีทัศน์ชีวิตคร่าวๆของท่านสุนทรภู่ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ โซนที่ 2 เรียกว่าห้องแรงบันดาลใจไม่รู้จบ ที่จุดนี้มีข้อมูลไทม์ไลน์เรื่องราวในชีวิตของท่านสุนทรภู่ซึ่งเป็นคนสี่แผ่นดินตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 อีกทั้งยังมีผลงานชิ้นไฮไลท์อย่างสมุดไทยดำ เรื่องพระอภัยมณีตอนนางสุวรรณมาลีจะฆ่าตัวตาย ที่เขียนด้วยลายมือของท่านสุนทรภู่เองนะครับมีให้ชม สมุดเล่มนี้ถูกพบที่กุฏิแม่ชีวัดเทพธิดารามเมื่อ 30 ปีก่อน ปัจจุบันก็ยังคงสภาพสมบูรณ์มากเลยนะครับอย่างที่เห็น โซนที่ 3 นี้เรียกว่ามณีปัญญาครับ ห้องนี้จัดแสดงให้เห็นถึงนิสัยรักการเรียนรู้ ช่างสังเกตชอบเดินทางและพบเจอเรื่องราวแปลกใหม่ของท่านสุนทรภู่ ซึ่งกลายมาเป็นวัตถุดิบในการแต่งวรรณกรรมและบทกลอน ที่สะท้อนเรื่องราวทั้งด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมเศรษฐกิจสังคมให้เราเห็นผ่านวรรณศิลป์ของท่านนั่นเองครับ ส่วนโซนสุดท้ายนี้ชื่อว่าใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ส่วนนี้จัดแสดงในส่วนที่เป็นกุฏิที่ท่านเคยจำพรรษาครับ มีข้าวของบางส่วนที่ท่านเคยใช้ อาทิ บาตร กาน้ำ ถ้วยชาม ปิ่นโต รวมถึงตั่งนอนและตาลปัตรของท่านที่ยังคงสภาพอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ให้เราได้ชมกันครับ เป็นยังไงครับนั่นแหละครับคือ พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่นะครับพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่อยู่ที่วัดเทพธิดารามราชวรวิหารนะครับยังไงถ้าใครมีโอกาสผ่านไปแถวๆนั้นในย่านนั้นในละแวกนั้นที่เส้นถนน มหาชัยนะครับก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับก็มีเรื่องราวของท่านสุนทรภู่ให้ศึกษากันนะครับก็จะได้รู้ว่า มหากวีเอกของประเทศไทยนะครับมีชีวิต ยังไงบ้างมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็มีผลงานอะไรบ้างก็อย่างที่ชมนะครับก็ยังมีทั้งของเครื่องใช้ที่เป็นของในยุคของท่านเลยก็ยังมีให้ชมอยู่แล้วก็เป็นใบลานที่เป็นแต่ง กาพย์กลอนเอาไว้ บางส่วนก็ยังมีให้ดูอยู่ซึ่งเห็นลายมือของท่านนะครับจะลายมือสวยมากเลยนะครับถึงขนาด การ์ตูนฉบับเป็นฉบับการ์ตูนที่ญี่ปุ่นก็เอาไปทำแล้วก็นำไปเผยแพร่ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งดีๆที่คนไทยน่าจะศึกษาเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นบันทึกนะครับเป็นบันทึกความรู้เก็บเอาไว้นะครับของยุครัตนโกสินทร์นะครับเอาละครับยังไงก็ถ้าเกิดชอบแล้วก็อยากจะมีคำแนะนำไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วถ้าชอบก็ฝากแชร์ต่อกันด้วยแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเอาละครับไงก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็จะพยายามทำคลิปเรื่องราวหลายๆเรื่องราวหลากหลายรูปแบบหลากหลายความรู้มาเสนอต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ